ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็กลับมาเจอกับอิ๋ว Style Thapanee อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะอิ๋วจะมาทำ Room Makeover นะคะ ก็คือจะมีการ ซ่อมแซม ปรับเปลี่ยนห้องการจัดห้องใหม่นะคะ ก็จะเริ่มจากการเปลี่ยนวงกบก่อนเลยนะคะ เพราะว่าวงกบห้องอิ๋วเนี่ยมันพัง เพราะว่าเคยลืมกุญแจไว้แล้วก็งัดแล้วมันก็พังนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนใหม่ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ช่างทาสีจากสีฟ้าเป็นสีขาวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหลังจากทำใหม่แล้วเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง กระจกเต็มตัวอันนี้นะคะ อยู่ได้มาจาก Home Pro แปดร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้คืออยู่สั่งแบบออนไลน์นะคะ แล้วก็ให้เขามาส่งให้ที่บ้านนะคะ ก็ประมาณ สอง วันก็มาส่งให้นะคะ แล้วก็ตัวนี้กรอบรูปตัวนี้ได้มาจาก IKEA นะคะ เจ็ดสิบเก้า บาท แล้วก็รูปเนี่ยก็ปริ้นมาจาก Pinterest นะคะ แล้วก็มาด้านล่างของน้องกระจกบ้างนะคะ ก็ น้องๆทั้งหลายเหล่านี้นะคะ ก็วางกัน กองกองอยู่ตรงนี้นั้น <laughs> ก็ ก๊อปเข้ามาบ้าง <laughs> ลอกจาก Pinterest มาบ้างนะคะ ดูจาก YouTube ช่องอื่นๆบ้าง ก็เลยมาลงตัวเป็นแบบนี้ ก็เลยได้น้องโคมไฟสีขาวอันนี้จาก IKEA นะคะ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ตะกร้าหวายตัวนี้ได้มาจาก Shopee หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท แล้วก็น้องกุหลาบขาวได้มาจาก Index สองร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ตัวน้องพุ่มเขียวๆอันนี้นะคะ น้องไม่ได้มาพร้อมกระถางนะ กระถางขาวอันนี้ก็คือซื้อมาต่างหาก น้องพุ่มเขียวเนี่ย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วนกระถางอันน้อยๆ สีขาวอันนี้นะคะ ก็ สี่สิบห้า บาท ได้มาจาก IKEA แล้วก็น้องพรมกลมอันนี้ขนาด หกสิบ เซน ได้มาจาก Shopee หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วกรอบรูปอันนี้ ได้มาในราคา ห้าสิบเก้า บาท ส่วนน้องผู้หญิงคนนี้ก็คือปริ้นมาจาก Pinterest นะคะ ขยับมาก็จะเป็นน้องหนังสือปลอม ก็เอามาวางไว้ให้ดูแบบเก๋ๆ อันนี้ได้มาจากใน Lazada เอ่อ สี่สิบ บาท เล่มละ สี่สิบ บาท ขยับเข้ามา น้องมอนสเตอร่านะคะ ตัวนี้ได้มาจากใน Shopee สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาท ประมาณนี้นะคะ ในส่วนของมุมวางกระจก อ๋อ อยู่ลืมบอกว่าไอ้ตัวพรมตัวนี้นะคะ มันเป็นพรมกันลื่นด้วยนะคะ ข้างล่างมันจะเป็นแบบเนี่ยค่ะ ก็เอามาวางไม่ให้น้องกระจกลื่นนะคะ มาที่ชั้นตัวนี้นะคะ จะเป็นชั้นเหล็ก ใช่ไหม อืม ชั้นเหล็ก อันนี้ได้มาจาก IKEA นะคะ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็มาที่น้องต้นไม้พุ่มเขียวอันนี้นะคะ ก็คือจะเหมือนกับที่หน้ากระจกเลย อันนี้ก็คือได้มาจาก IKEA แล้วก็ตัวกระถางก็เช่นเดียวกัน ต้นไม้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า กระถาง สี่สิบเก้า บาทนะคะ กระถางตัวนี้ มันจะเป็นแบบนี้ โอเค แล้วก็มาต่อมาจะเป็นกรอบรูปนะคะ อันนี้จะเป็นกรอบรูปทรงกลม ซึ่งแบบทรงมันน่ารักมาก ปกติจะเห็นแต่กรอบรูปเป็นทรงเหลี่ยมเนาะ อันนี้ก็แบบ เออ น่ารักดีอะ วินเทจมากเลย อยู่ก็เลยปริ้นรูปจาก Pinterest มาใส่นะคะ ชั้นต่อมานะคะ จะตั้งชื่อน้องว่าน้องโยคะนะคะ น้องก็จะนั่งเล่นอย่างนี้ทั้งวันทั้งคืน <laughs> อันนี้ได้น้องมาจาก Index นะคะ ราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็น้องก็แอบราคาแรง แต่ว่ามันเป็นเหล็กทั้ง ทั้งอันเลยนะคะ แล้วก็หนังสือปลอมตัวนี้ก็จาก Lazada นะคะ สี่สิบ บาท ส่วนชั้นล่างก็เอาไว้ใส่ เอ่อ ที่พวกม้วนผมอะไรอย่างงี้นะคะ ที่หนีบผม ตะกร้านี้ก็ได้มาจาก Shopee ซึ่งไม่กี่สิบบาท แต่ว่าอยู่เอาผ้ามาคลุมไว้จะได้ดูแบบเรียบร้อย ต่อมานะคะ จะเป็นน้องต้นส้มต้นนี้นะคะ อยู่ได้มาจากใน Index นะคะ ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย นิดๆนะคะ แล้วก็ตัวตะกร้าตัวนี้ก็จาก Index เช่นเดียวกัน มันเป็นพลาสติกสานนะคะ ประมาณ สองร้อยกว่าบาท ก็น้องก็มีความเขียวๆสบายตานะคะ แล้วก็มีสีส้มตัดอยู่ว่ามองดูแล้วตื่นมาแบบสดชื่นดีอะค่ะ เวลามองมุมมองของการตื่นขึ้นมาแล้วเห็นต้นไม้นี่ก็โอเคนะ ถึงแม้ว่าน้องจะเป็นของปลอมก็เถอะ แต่ว่าก็ให้ความเขียวขจีนะคะ ให้ความรู้สึกสบายตา มาที่โต๊ะเครื่องแป้งบ้างนะคะ โต๊ะเครื่องแป้งอันเนี้ยอยู่ได้มานานแล้วตั้งแต่ เอ่อ เข้าบ้านหลังนี้ใหม่ๆก็ ไม่ได้เป็นของมียี่ห้ออะไรนะคะ จากร้านเฟอร์แถวๆบ้านเนี่ยแหละ แต่ชอบตรงที่แบบเออกระจกมันอันใหญ่มาก เห็นแบบเต็มตัวดีนะคะ ต่อมานะคะก็มาที่น้องตู้อันนี้ ตู้หรือชั้นดี อ่ะ ตู้แล้วกัน <laughs> อันนี้ได้มาจากใน Home Pro นะคะ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท น้องก็จะเป็นกระจกเปิดได้แบบนี้นะ ส่วนใหญ่จะใส่น้ำหอมใส่มากกว่า แล้วก็แต่ละชั้นก็มีความใส่เครื่องสำอางบ้างนะคะ อันนี้ใส่สำลี อันนี้ก็จะใส่พวกแป้งอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะเป็นพวกสกินแคร์ต่างๆนะคะ จานตัวนี้นะคะก็เป็นจานรองแก้ว จากคาเฟ่อเมซอนนะคะ อยู่เห็นมันเป็นสีดำ matte ดีก็เลยเออเอามาวางเป็นพวกแบบ กำไลสายสายนาฬิกาหรือไม่ก็ลิปสติกที่แบบใช้อยู่ประจำนะคะ จะได้ไม่ต้องไปเปิดลิ้นชัก แล้วก็ตะกร้าตัวนี้นะคะ ก็ได้มาจาก Shopee นะคะ หลักไม่กี่สิบบาทนะคะ ชั้นตัวนี้นะคะ จะเป็นชั้นที่อิ๋วเอาไว้ใส่ต่างหูเนาะ ก็ได้มาจาก Lazada นะคะ หลักแบบร้อยกว่าบาทอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ลิ้นชักข้างล่างตัวนี้ ก็ใส่พวกของต่างๆนะคะ ไอ้พวกช่องพวกนี้ก็คือได้มาจาก IKEA ทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็มาที่น้องถังขยะใบนี้นะคะ ได้มาจาก IKEA สี่สิบเก้า บาทเอง ถูกมาก แล้วก็อิ๋วเอาที่วางจานนะคะ มาลองไว้จะได้แบบเออดูมีมิติขึ้นนะคะ แล้วก็สีขาวของน้องก็คือดูสะอาดสะอ้านสบายตานะคะ ไม่โดดเด่นเกินไปว่านี่คือถังขยะก็โอเคค่ะ กลมกลืนอยู่นะคะ มาที่โซนเตียงนอนกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากพรมตัวนี้ก่อนเลยเนาะ พรมตัวนี้อยู่ได้มาจากใน Lazada นะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าบาท แล้วก็ตัวเตียงนะคะ อันนี้จะเป็นเตียง ห้า ฟุตที่มีอยู่แล้วนะคะ ก็ได้มาจากร้านเฟอร์นิเจอร์แถวๆบ้านเนี่ยแหละค่ะ ตั้งแต่เข้าบ้านหลังนี้ใหม่ๆก็หลายปีแล้ว ส่วนผ้าคลุมเตียงตัวนี้น่ารักมาก ได้มาจาก IKEA นะคะ หกร้อยประมาณหกร้อยห้าสิบ บาท อยู่ว่าพอคลุมมีผ้าคลุมเตียงคลุมแล้วอะเออเตียงมันก็ดูแบบมีอะไรมากขึ้นนะคะ ส่วนผ้าปูที่นอนตัวนี้นะคะ ได้มาจากในเอ่อ Shopee หกร้อยสี่สิบ บาท ซึ่งเป็นผ้าแบบผ้าจะออกลื่นๆ จะมันก็ไม่เชิงนะคะ แต่ว่าตัวผ้าเองเนี่ยจะมีลายริ้วๆอยู่เพื่อนๆเห็นไหมคะ ซึ่งดีมากเลยค่ะ นอนดี นอนสบายมาก ราคาดีมาก มาที่น้องคนนี้นะคะ น้องวัวนี้ได้มาจากใน IKEA นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท น้องน่ารักมาก แล้วก็ถูกด้วย นุ่มเชียว ถัดมาตัวนี้นะคะ หมอนใบนี้ได้มาจาก IKEA เหมือนกัน สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท อิ๋วตั้งใจเอามาให้มันแบบวางไว้เพื่อให้มันแมทกับตัวผ้าม่านนะคะ เพราะว่าผ้าม่านมันจะออกสีครีมๆ แล้วก็ข้างบนนะคะ กรอบรูปก็ได้มาจาก IKEA เหมือนกัน กรอบรูป เจ็ดสิบเก้า บาท ส่วนรูปก็ปริ้นมาจาก Pinterest นะคะ ก็ประมาณนี้มาที่ผ้าม่านกันบ้างนะคะ ตัวผ้าม่านสีครีมครีมอันนี้คืออิ๋วมีอยู่แล้วนะคะ ตั้งแต่ย้ายเข้ามาบ้านใหม่ๆ แล้วก็ส่วนผ้าม่านสีขาวบางๆอันนี้นะคะ ได้มาจาก IKEA แล้วก็มันจะมีรางอยู่เพื่อนเห็นรางไหมคะ จะเป็นรางอันเล็กๆ เห็นไหมเอ่ย มันจะเป็นรางอันเล็กๆ อันนี้คือวางซ้อนไว้กับรางเดิมเฉยๆนะคะ ไม่ได้เจาะเลย ซึ่งสะดวกมากดีมากเลย แล้วก็ใช้วิธีแบบผูกเชือกเอานะคะ ผูกให้ติดกับรางเก่าอะค่ะ เพราะว่าการเจาะผนังหรือการทำราวใหม่ก็ค่อนข้างจะยุ่งยากแล้วก็แพงอยู่เหมือนกันนะคะ อิ๋วว่าวิธีนี้ดีมากเลย รางผ้าม่านราวผ้าม่านเนี่ย จาก IKEA เจ็ดสิบเก้า บาทเอง แล้วก็ตัวผ้าม่านตัวนี้ก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ก็ยาว ประมาณ สองจุดห้า เมตร แต่ว่าอิ๋วก็แอบมาตัดให้มัน พอดีกับพื้นเลย เพราะว่ามันจะลากไปนิดนึงสำหรับอิ๋ว สองจุดห้า เมตร ก็มาที่โต๊ะปลายเตียงกันบ้างนะคะ ตัวนี้อิ๋วจะใช้วางโทรศัพท์ไว้ชาร์จแบตตอนกลางคืนนะคะ เพราะว่าเขาเดินปลั๊กเอาไว้ตรงนี้เนาะ ก็โต๊ะตัวนี้ได้มาจาก Index ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ก็เป็นโต๊ะคล้ายๆโต๊ะไม้ทรงแบบวินเทจวินเทจหน่อยมีความสีครีมครีมนะคะ ก็เห็นแล้วก็แบบเออน่ารักดี เอามาวางตรงนี้ดีกว่า และอย่างหนึ่งคือหน้าโต๊ะค่อนข้างจะแคบนะคะ ประมาณสัก เออสามสิบเซนได้มั้ง เพราะว่าพื้นที่ตรงปลายเท้าตรงนี้ของอิ๋วคือจะแคบมากนะคะ ก็พอดีไปเจอโต๊ะตัวนี้ก็แบบโอเคตอบโจทย์ นาฬิกาปลุกอันนี้นะคะ ก็ ยังไม่ได้ใช้งานแต่อย่างใดนะคะ ยังไม่ได้ใส่ฐานให้น้องเลย ก็เอามาวางเป็น prop ก่อนละกัน อันนี้ได้มาจาก Index ห้าสิบ กว่าบาทนะคะ กรอบรูปข้างหลังได้มาจาก IKEA ห้าสิบเก้า บาท แล้วก็ตัวรูปก็คือปริ้นมาจาก Pinterest นะคะ แล้วก็พวกโปสเตอร์พวกนี้นะคะ ก็คือปริ้นมาจาก Pinterest หมดเลยนะคะ แต่ว่า ตัวนี้อิ๋วจะใช้เป็นกระดาษ อาร์ตนะคะ กระดาษประมาณสักหนึ่งร้อยแปดสิบแกรัมอะไรเงี้ยค่ะ มันจะแบบไม่งอเหมือนนี้ อันนี้คือใช้เป็น เอ สี่ ธรรมดา มันก็จะมีความงอไปปลายนิดนึงนะคะ แล้วก็กระดาษอาร์ตอันนี้ที่อิ๋วซื้อมาก็คือสามารถปริ้นได้กับเครื่อง inkjet ทั่วไปเลยนะคะ อันนี้ก็มาปริ้นที่บ้านแล้วก็เอามาแปะแบบนี้ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นน้องกระจกทรงก้อนเมฆ อันนี้อยู่ได้มาจากใน Shopee นะคะ ร้อยกว่าบาท น่ารักมาก เห็นใน Pinterest เขาฮิตกันเหลือเกินก็อ่ะเอาบ้างละกัน ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นที่วางจาน เราก็เอาอะแดปน้องมานะคะ มาวางกับเทียนหอมอันนี้ได้มาจากใน Shopee นะคะ แปดสิบ กว่าบาท ส่วนที่วางจานตัวนี้จาก IKEA นะคะ ประมาณ สามอัน ห้าสิบ กว่าบาท ส่วนแจกันอันนี้ได้มาจากใน Shopee นะคะ สองร้อยห้าสิบ บาท เถิบมาทางด้านนี้ก็จะเป็นน้องหนังสือปลอมจาก Lazada นะคะ เล่มละ สี่สิบ แล้วก็ ตัวนี้เป็นที่รองแก้วนะคะ เอามาลองน้องโหลสีขาวอันนี้ ที่รองแก้วก็ได้มาจาก IKEA เช่นกันนะคะ แล้วก็โหลตัวนี้ ยี่สิบเก้า บาท แล้วก็ตัวไม้หอมตัวนี้ก็จาก IKEA เหมือนกัน ยี่สิบเก้า บาท มีความหอมมาก หอมแบบ วานิลาค่ะ ก็คือ นั่งตอนนี้ยังได้กลิ่นเลยค่ะ กลิ่นดีมาก ลองไปซื้อมาดูกันนะคะ แล้วก็น้องโคมไฟอันนี้ น่ารักมาก จริงๆอันนี้ตั้งใจเอามาเป็น prop ในการถ่ายงานนะคะ เวลาที่อยู่ถ่ายงานเนี่ย กล้องมันก็เห็นทางนี้เหมือนกัน ก็ถ้าถ่ายงานแล้วก็เปิดน้องโคมไฟนี้ไปด้วยนะคะ ก็จะแบบมีความเห็น bouquet ฟุ้งฟิงเบาๆนะคะ ก็เลยเอามาวางไว้ก่อนละกัน แต่ก็ใช้งานบ้างอยู่เหมือนกันนะคะ มาที่ชั้นต่อมาชั้นล่างนะคะ ตัวนี้จะเป็นชั้นวางของใช้งานซะส่วนใหญ่ จะเป็นกล่องตัวนี้เอาไว้เก็บสายชาร์จโทรศัพท์นะคะ กล่องตัวนี้ก็ได้มาจากใน Shopee ประมาณ ห้าสิบ กว่าบาท ก็จะมีความเก็บที่ชาร์จกล้องชาร์จโทรศัพท์ชาร์จ Apple Watch นะคะ ส่วนชั้นล่างตัวนี้นะคะ ก็ตัวนี้จริงๆเป็นกล่องใส่ชุดชั้นใน แต่ว่าอิ๋วเอามาใส่เป็นพวกกล้องพวกเลนส์แทนนะคะ แล้วก็เห็นมีความสีชมพู มันก็แบบเออเข้ากับไอ้ตัวโคมไฟตัวนี้นะคะ ก็เลยเออเอามาวางตรงนี้แล้วกัน ก็โอเค ก็พอไปด้วยกันได้อยู่เนาะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นที่วางโทรศัพท์จาก IKEA นะคะ เจ็ดสิบเก้า บาท ส่วนดอกทิวลิปตัวนี้อยู่ได้มาเป็นช่อจากใน Shopee นะคะ ช่อหนึ่งมี สิบ ดอกประมาณ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็ไอตัวโหลใสๆตัวนี้เอามาใส่เป็นแจกันนะคะ ได้มาจาก IKEA ประมาณ ยี่สิบเก้า บาท ถูกมาก กระเถิบมาทางนี้นะคะ ก็จะเป็นน้องไทรใบสักนะคะ ตัวนี้ก็ได้มาจากใน Shopee นะคะ ประมาณ สามร้อย กว่าบาท แล้วก็ขาวางตัวแจกันตัวนี้นะคะ ก็ได้มาจาก Shopee เช่นเดียวกันประมาณร้อยกว่าบาท แล้วก็มามุมข้างเตียงอันนี้นะคะ ก็จะแอบน้อง Humidifier ไว้นะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องทำความชื้นนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นไอเดียให้เพื่อนๆในการแต่งห้องกันได้นะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่ไม่ไม่รู้จะเริ่มยังไงทำอะไรดีก็เนี่ยค่ะ ลองเริ่มจากสิ่งเล็กๆน้อยๆดูก็ได้นะคะ เริ่มจากจัดของให้เป็นระเบียบวางให้เป็นระเบียบแค่นี้ก็รู้สึกว่ามันดูสบายตามากขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะคะ ขอตัวลาไปก่อนเลยละกัน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย